เอาละซันเอาละบอมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับ Roblox ใน map The Back The Backstage of Reality หรือ The Back Room นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อด่านหกกับด่านเจ็ดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ The Hub เลย ไป ลุย โอเคซันเอาละซันเอาละบอม เราก็เข้ามาใน The Hub เลยนะ เราก็ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วไง ไป ด่านหกใช่ไหม
ด่านหกเลยเว้ย
นี่ไง
ตรงนี้ไง
คนนี้ไงไป เข้าไปเลยแม่ ไป
จะดีอ่ะ
ไปดิ
ไป
คนไลท์เอาโซดา
หมุนหมุน หมุนหมุน กูเดินเข้าไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกิดเกิดแล้วอะอยู่ตรงที่เกิดก่อนนะให้เจอกันก่อน
ได้ <laughs> ได้เลย จะได้ดีตัวตายกันได้
เฮ้ยกูเกิดมากูเจอไอสเตอร์เลยเว้ย
เออ
อ่ะงั้นงั้นรอกูก่อน นี่ไงแตกเอาเตอร์
เอ้า
มึงจะเดินทำเหี้ยอะไรมึงอยู่ที่เดิม
เออหรือกู
มึงอยู่ที่เดิมไปเนี่ยจะได้เจอกัน
นี่ไงกูก็เกิดแล้วกูเจอ
โอ้เดินไปเดินมาไป
ไอ้ตัวตัวคนแม่งโคตรสว่างตัวด่านแม่งโคตรมืดอะ
เออตัวคนทำไมแบบ ไอ้เหี้ยคนเหมือนแบบมึงกินยาไอ้เนี่ยไอ้ยาไอ้ธนูโดนธนูทองทองยิงเนี่ยของในไหมครับ
เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยตามกันหมดระวังแตกกันหมดเลยเว้ย
เออพวกไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยผีอะอยู่ข้างหลังไอ้สันไอ้เหี้ยตามมาฆ่าเอาอะ
มันใช่มันคือวิญญาณของกูเองเว้ย
ไม่เหี้ยวิญญาณตามติดไอ้เหี้ยมึงไป
วิญญาณร้าย
วิญญาณร้าย
ทำอะไรมึงไปทำกรรมอะไรมา
เออกูไม่เห็น stamina กับไอ้นี่มันดำหมดเลยอะค่า
นะ
sanity อะ
เออเอ้ยแต่มันลดนะเว้ย sanity เอ้ยลดเร็วมากเลยเว้ย sanity อ่ะ
คือว่ะ
เออว่ะ
นี่เหรอ high speed
ต้องรีบหาแล้ว
ด่านแม่งมืดมาก
แล้วกูตามพวกแม่งไปหมดเลยเอ้า
เนี่ยข้าง
ไฟฉาย
มึง
บนเป็น
เอาจริงแม่งแทบไม่ช่วยเหี้ยเลยไฟฉายเนี่ย
ว่ามึงมึง มึงมึง มึงมึงว่าพวกมันรู้ทางมั้ย
ไม่รู้ <laughs> กูว่าไม่รู้มันก็เดินเกาะกลุ่มกันเฉยๆอะกูว่า
เหี้ยนี่เรามาเดินทัศนศึกษากันเหรอวะไอ้เหี้ยแม่ง
เออ เราก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย sanity โคตรเร็วหาหาหา
โอ้
ใครมันเดินชนกูไอ้เหี้ย
ไอ้สันไอ้กูมองอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเดินชน
ซันเหี้ยอะไรซันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยซันยืนกับไอ้หัวขาวเนี่ยมึงมันคงงงนะพวกมึงตามมาทำไม กูหาไม่เจอเหมือนกัน
ใจกูหาไม่เจอกัน
นี่ความรู้สึกเหมือนเดินวนนะไอ้เหี้ย
เออทำไมมันเดินวนเลย
นี่มันทาง
อีนี่มันอยู่ข้างบนกันได้ไง
นี่มันทางเดิมหรือเปล่าวะ
มันมืดไปหมดเลย
ไม่เดินกลับ
อ้าวเนี่ยมันเดินกลับไปแล้วอ้าวตามมาตามมา
ใช่ไหม อ๋อมันเดินกลับไปแล้วเหรอ
เออตามมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเค
โอ้ย
มึงอยู่ไหนกันตามมานี่
เนี่ย
เฮ้ยทางลงอะไรอ่ะ
ไปไหน
เอ้ย เหี้ยทางแห่งความตายหรือเปล่า
มึงมองหน้ากันทำไมมึงค้างไปแล้วใช่ไหม
กูว่ามันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะมันมันพาจะมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันผลักเอ้ยเอ้ยจบแล้วโอ้ทันเจ็ด
เอ้า
ใช่
เฮ้ยเนี่ย
เอาเร็วเร็ว
ด่านเจ็ด
อ้าว
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้เฮ้ยเร็วขนาดนั้นเชียว
โอ้ speedrun dream
ไอ้เหี้ย้
โอ
เร็วขนาดเลย
ทาราโซโฟเบีย
โลกกลัวทะเลคืออะไรวะ
กูอยู่ไหนอ่ะ
ด่านทะเลอ่ะเฮ้ย ว่า
ใครอยู่บนหัวกู
เอ้า
เดี๋ยวเออ
อ้าวไอ้เต้ยอยู่บนหัวกู
กูอยู่บนหัวมึง
ใครอยู่บนหัวกูเหยียบหัวใครอะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อแล้วทำไมด่านมีแค่เนี้ย
นั่นดิ เรา
เอ้า
เราเราไปไหนอ่ะ
Hi Dave here seven complete broke and along with that
แล้ว ทำไมเราวิ่งไม่ได้ด้วย
the lag way too hard
อะ เราต้องโดดลงไปอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้สันพร้อมปะโดด
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเข้าไปด่านแปดเลยอะ
แม่งเลย โดด ลงแล้ว
ก็โดนมาด้วย
อู้เอาลงมาแล้วอู้เลย
เอ้าอู้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเกิดมากูเจอทางออกเข้าด่านแปดแล้ว
อ๋อไม่ไม่ใช่
เอ้า โอ้คือด่านนี้มันจะทำไม่เสร็จไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอ๋อจบแล้วจบแล้วโอ้โอ้ไปด่านแผนแล้ว
โอ้ไปด่านแปดเลยเลยกันนี่
มัน speedrun
อ้าว อะไร
ถ้ามึงยังทำไม่เสร็จมึงจะทำมาทำไมวะ
เออแต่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 ด่านแปดยากสุดแล้วนะ
เออ
เออ
สงสัยเขาชอบด่านแปดมากกว่าด่านเจ็ดนะ
ถ้ามึง ถ้ามึงทำไม่เสร็จแล้วมึงจะทำมาทำไมวะ
แม่งบอกว่าอะไรแหลกๆสักอย่างไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคู่พัฒนาบอกว่าสร้างด่านเจ็ดแล้วแม่งแหลกก็เลยเออให้ผ่านฟรีๆไปแล้วกันอะไรเงี้ย
โคตรเหี้ยเลย
มันตีเนอะ ให้กูเล่นทำไม
Comfortable enough to have land here.
ถ้าเราไม่รีบเดินเรา จะหมดเอานะเซนตี้
You are in level eight. Your survival is entirely
ไปเราไปกันดีกว่า
luck based ahead what
ไปดีกว่า
ไป
ปล่อยมันอ่านไป
เอ้ไปเลยเจ้าเบคอนเนี่ย เราเชื่อใจเลยได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย sanity หมดก็เร็วเหมือนกัน
ใช่ เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะเอ๊ะเราไปเหยีย
เอ้ย
เราเป็นเนี่ย
ตรงป่ะ
ซ้ายก่อนเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปตรงวะ
ตรงไปเลย โอ้ เหมือนกลับขึ้นไปไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
กูเดินอยู่หลังๆแล้วกัน
อ่ะ
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
ซ้อนตัวกันดิ
เฮ้ย มึงมานี่ไง
อ่าขวาร้ายซ้ายดีไม่เชื่อกลางไอ้โง่
ตรง
ไม่มีทางไหนดีอย่างนั้นแหละนอกจากกลาง
เอ้ยเคยโอ้อู้ใครอู้เมื่อกี้
ใครวะ
ยังใส่ไปทางขวาแล้วอู้แน่เลย
ต้องใช้สูตรขี้โกงอ่ะแล้วปรับภาพให้กากจะได้มองเห็น
กลางว่ะ กลางแล้วก็ซ้าย
เออลองปรับภาพกลางด้วย
กำ กลางแล้วก็ซ้าย
เบาก็ดีเลย ไม่ค่อยต่างกันหรอก
เฮ้ยนี่ไง
ทางนี้เหรอ
เออ
เฮ้ย
โอ้
แต่ถ้าเกิดนี้เราจะกลับไปด่านอันนี้นะ
ใช่ใช่เหมือนมันพาไปด่านสองมั้ง Containment Tunnel เนี่ย
ไม่ไปนะ
ไม่ไปไง หาแม่งน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะหมดแล้ว sanity
ต้องลงนี่ปะ ใช่ปะวะ
ลงมาทำไม
ใช่อะ
ไม่ไม่รู้อะ <laughs> ลงมาทำไมไม่รู้อะแต่เดินเดินมาก่อนแล้วกัน <laughs> จะตายเดี๋ยวไปเริ่มใหม่
<laughs> ยังกับผมมันดูง่าย
เฮ้ยเดินซ้อนกันนะ
กูเลยตามไอ้เบคอนอยู่
อ่าลองไปทางไหนนะ
ที่ไหน
ไต่เชือก
นี่ปะเฮ้ยไม่ใช่ดิ ถ้ารูตรงนั้นมันพาขึ้นไปข้างบนไหม รู้อะ ลองวนมาทางนี้ปะ ปะวะเลี้ยวอะ
โอ้อยู่ๆก็
ไม่รู้อ่ะจำ
เอ้ยน้ำ
มีหญ้าเกิด
ไม่
น้ำ <laughs> สีแม่งน่ากลัวมาก
น้ำ ถ้าเกิดเหยียบอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบสีดำพาสเทลอ่ะอาจารย์
<laughs> ให้มึงดูน้ำตรงนี้ดิทำไมมันแยกออกมาวะ
ไม่
ให้มึงเห็นเหมือนกูวะ
เฮ้ย ไปเดี๋ยว
<laughs> ปานวาลีตัดตัดผ่านครึ่ง
เฮ้ย
อันรีบไปดีกว่า
โอ้
มันเส้นเยอะแต่ตอนนี้ที่หมด
เฮีย sanity เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะ
กูก็เหลือครึ่งนึงแล้ว
กูเหลือครึ่งใช่ปะ
ไม่รู้ กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
ไม่รู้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  กูเหมือนไอ้เช่นนั่นเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลงคลิปอีก
เออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้อันนี้
นี่ไงเชือก
ไอ้ยอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
อ้าวเฮียเดินติดอ้าวเดินติด
ไอ้เดียววี
เบคอนเบคอนบังเบคอนบัง
เชี่ยทำไมมันต้องออกซ้ายๆวะ
เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
เอาตรงไฟฉายแทบไม่ได้ช่วยเฮียเลย
มองมองเห็นมองไม่เห็นเหมือนเดิมอ่ะเดินไป
นะ เออไปตรงกลางแม่งเลย <laughs> อย่าเดินซ้อนกันนะมันติดรูได้ด้วย
ใช่
รูเริ่มเล็กแล้วเฮีย
เออตรงเดียวโอเคไหม โอเคอ่าต้องกลับ ไอ้เชี่ยเบคอนบังกูด้วยเฮียเดี๋ยวกูทะลุอีก
โอเคกูกลับ
เออมันต้องเลี้ยวลงมั้งไป <laughs> โอ้
ทางไหนอะ ขวาลายซ้ายดี
เฮียเลี้ยวลงแม่งเลยตรงนี้
เฮ้ย
มันเจอมือปริศนาเปล่า
เออไม่รู้แต่รูมันเล็กมากเลยอะ
ให้ลงเราขึ้นไม่ได้นะลงเรา
เข้าทีละคนนะ
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไม่ได้นะ ตรงนี้ทางนี้
อ่า
อุ้ยอุ้ยติด
เฮ้ยบอมเดินไปก่อน
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อุ้ยกูติดติดอะไรอะ
บอมเดินไปก่อน
ติดอะไรอะเออ
โหเฮียแม่งต้อง ไม่ต้องเอียงซ้ายนิดนึงเหรอวะ
ต่อสมจริงไงระบบสมจริงไง
เฮ้ย sanity จะหมดแล้ว
เฮีย
จะกลับเกิดบ่อแน่
เอ้ย เด็กอูนี่
รีบวิ่งแล้ว ทำแม่งหัวโขกเหี้ยหัวโขก โขกไอ้ แล้วมันจะมาโผล่ไหนวะ
เฮ้ย ที่เดิม
เออถ้าที่เดิมกูเครียดเลยนะ
ทำไมมันลึกเรื่อยๆวะ
นั่นดิ
เฮียนี่มันลำไส้หรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยจะมีทางแยกด้วย
<laughs> ใช่แล้วกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย โอเคตรงกลางกันกลางกับด้านด้านด้านขวาเป็นที่เดิมไม่ต้องไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นรีบวิ่งไอ้เหี้ยก่อนที่ sanity จะหมด
อุ้ยเฮียจอแดงแล้ว จอกูแดงแล้ว
เออ
แดงดอ
เอ้ยจอแดงแล้วสว่างมากเลยเว้ยอุ้ยดีจัง
เฮ้ยคราว โอ้โอ้ต้องคานต้องกดอีค้างเพื่อคานเข้าหลุม โอ้ กูคานออกมาแล้ว <laughs> เร็วคานมาเร็วเร็ว เร็ว
เอ้ยมึงเดิน
ไอ้เบคอนเบคอนบัง
เฮ้ยมันมีคนบังอะมันมีคนบังอะมึงจะบังทำไม
เร็ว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  หน้าจอแดงหน้าจอแดง
เฮ้ยใครใครบังมึงจะบังทำไมมึงอยู่นิ่งๆ
เร็ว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 ไอ้เหี้ยระบบต้องกดอีค้างก็เหี้ยเลย
ไป ไอ้เหี้ยไม่มีแต่คนบังกูตอนแรกกูจะกดเสร็จอยู่แล้ว
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮีย speedrun เลยสัส
ตึกตักตึกตัก ตึกตักตึกตัก
เฮ้ยแดง แดง
อืมตก
แดงกีตาร์
มาที่สูง จะตกที่สูงขนาดนี้มึงไม่ขาหักได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
สไลด์ไง
เออสไลด์
มึงว่าอะไรมึงว่าใครจะตาย
ที่เดิมปะ
เออมันเหมือนที่เดิมไหม <laughs> โอเคตันอย่างงี้แม่งตกมาที่เดิมไอ้เหี้ย แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
เฮ้ยน่าเชี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ทางลงข้างล่างนี่ไม่ใช่จะวนกลับไปที่เดิมรูนี้ปะรูนี้ปะ
มันมีอยู่เดียวนี่
เออ ต้องรีบวิ่งแล้วแต่วิ่งไม่ได้มานาหมดละ
ไม่มีทางขึ้นขึ้นไปด้วยเหี้ย
มันมีทางแยกนะ
เฮ้ย
กูตาย
อันนี้มันกลับมา <laughs> อันนี้มันกลับมาที่เดิมอ่ะ
อ้าวบอมแตกไปแล้ว
เฮ้ย อันนี้ต้องรีตัวตายนะ
ไม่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 กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
ต้องหายจะมาที่สุด
มันบังคับเว้ย
เบคอน
มันบังคับให้มึงตายเว้ย เฮ้ยกูกดรีตัวตายแม่งอีกรอบนึง ถ้ามึงมามึงบอกกู
นี่ดูอะไรอ่ะนี่ดูอะไร นี่ดูอะไร
โอ้ ย
เย้
คอขาด
สวัสดี นี่รีตัวตายแม่งรีสเตนนิตี้
ไปไปรีบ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 ไป
เหี้ย speedrun speedrun แล้ว speedrun
ต้องเดินหยุดเดินหยุดเอ้ยโอ้เหี้ยสติแตกตายไอ้สัตว์
เออเดินเดินอยู่แตกเลย
เหี้ยเส้นประสาทระเบิด
ไม่น่าใครอ่ะเผื่อจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เอ้ยลงไปเลย กูจะรอดูมึงอู้
ไปดีกว่า
<laughs> กูจะรอดูมึงอู้ลงไปเลย <laughs>
เออ
อู้ ว่าอะไรเฮียลงไปผิดทางไอ้งู คือทางลับมันวนกลับมาที่เดิมเหรอ
ที่ไหนกูอยู่ไหน
มึงจะเดินไปไหนน่ะ
กูเดินตรงอ่ะกูไม่ได้เดินเดินเลี้ยวอ่ะ
ไม่รู้
มันเป็นทางที่เรามาอีกทางนึง ทางที่เราไม่ได้ลงหลุม
เออว่ะ
เออมันก็วนกลับมา
เออว่ะ
กูบอกแล้ว
แล้วมันก็จะมีอีกรูหนึ่งตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีรูอีกรูหนึ่ง
งั้นเข้าไป ไหนวะเลยกูนะมึง
อ๋อ
ตัน
<laughs> ตัน
นี่นี่กูว่าแล้ว
แล้วมาทางไหนวะไอ้เหี้ย
กูว่าทางเนี้ยแหละไอ้เหี้ย
กูว่านะก็น่ามันน่าเป็นแบบว่าทางที่ดีก็คือมึงดูโพยเถอะ
ดู spoil เอ้ยรอรอตัวระเบิดกันรออู้กันแล้วเราค่อย spoil โอเคไหมไปหนังนะ
สปอยหนัง
ไม่ได้
ว่าแน่ได้ถึงด่านสิบอะวันเนี้ยกูว่าไอ้เหี้ย ต้องอ่านได้ต้องประมาณห้าสิบนาที
อ่ะที่อะไรขนาดนั้นนะ
เขาตัดแล้วไอ้เหี้ยยี่สิบนาทีตัดมากูไม่แน่เหลือห้านาทีอะ
ถ้า
<laughs> กูว่า
เฮ้ยกูเคย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดินทางเยอะขึ้นแล้วเว้ยทำไมมันกลับมาทางเดิม
กูเคย กูเคยอัดยี่สิบนาทีตัดให้เหลือสิบนาที
เฮ้ยเออไอ้น้ำดำนี่มันไปได้ว่ะ
เอ้ยอู้นะเว้ยลอง
อู้แน่ๆกูว่าอู้แน่ๆ น้ำดำตาเสือดาวเอา
ไอ้กูว่ามันไอ้ทางที่แม่งคลานอะกูว่าใช่เว้ย
ไปทางผ่าน
เอ้าอู้ยมีคนตายไปแล้ว
ไอ้ทาง
สันชายอู้
ไอ้ทางที่คลานอะกูว่าใช่เว้ยไอ้ทางซ้าย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่ามันวนมาที่เดิมเหรอ
เออทางที่ข้ามมันก็ต้องวนมาที่เดิม
มันวนเออเพราะกูเห็นมันวนทะลุออกไปทางกลางได้อะงั้นลองดูลองอีกรอบนึง
ใช่ เออลองดู เอา
<laughs> อะไรวะ
อะไรวะ
เหี้ยมึงโยกหัวไอ้เชี่ยนี่
เอาไอ้เหี้ยนี่
ไอ้หลูเฮียนี่ไม่มีปัญหา
ไอ้มันกวนตีน
อ๋อบังบังมันบังมันบัง
เหี้ยเหี้ยอยู่ๆเดินชนไหลเหี้ย
ถ้ามันมาทางเดิมนี่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูลองเดินไปสำรวจให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยติดเหี้ย
มันเป็นหลุมโดดอ่ะอ่ะ
เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะ
ก็คือถ้าเราโดดไปปั๊บ
ก็ที่เดิม
อ๋อมันอ๋อมันแยกสองทาง
เออมันแยกสองทางเว้ย
โอ้แต่ไอทางหลังก็คือทางขวามันจะกลับไปที่เดิมแต่เหมือนทางซ้ายเป็นด่านใหม่ป่ะเอาเลี้ยวซ้ายแม่ง
ทางซ้ายตันไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคต้องไปขวา ต้องรีบละ <laughs> แล้วนี่
มันจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปหยุดรันไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง
เออเรากำลังจะตาย เฮ้ยโอ้
อะไร คือทางออก ใช่เหรอวะกลับไม่ใช่กลับไปด่านเจ็ดนะ
อุกาอุกาอุกา อุกาอุกาไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ The
อุ้ยด่าน
นี่
Suburb เนี่ย
เก้า
The Suburb โอ้
กูบอกแล้วเหี้ยตรงคานไอ้สัตว์
เฮ้ย
สังขารลิงอาเธอร์ไม่เข้าใจ ไอ้ด่านอะไรอ่ะ
เชี่ยผ่านได้ไงวะ
ด่านอะไรนี่ด่านอะไรอ่ะ
เฮ้ย Minecraft is my life มึงมาเล่นทำไม
เฮ้ย
Roblox
นี่ด่านอะไรอ่ะนี่กำลังจะกลับบ้านเหรอ
อุ้ยทางนี้มันเข้าถ้ำเหรอ
เออก็ทางออกออกถ้ำลองไปทางนี้ปะ
อย่าบอกนะถ้าเกิดกลับเข้าถ้ำไปก็คือเริ่มด่านแปดใหม่
แก มันด่านแบบใหม่
เฮ้ยทำไมทางขวามันเหมือนเห็นอะไรเปล่าวะ หน้ายิ้ม ทางขวาในป่ามึงเห็นไหม
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
มึงเห็นอะไรขาวๆ
ฮะเห็นแต่ชื่อมึงอะขาว
เออกูเห็นแต่ชื่ออะ
ๆอ่าเผลออะไรเฮีย
เห็นอะไรเลย
มีเหี้ยกูเจอหน้ายิ้มอ่ะ
เออเออว่ะกูเห็นแล้ว
เออว่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมันจะตรงดิ่งมาหาเราเฮ้ย แย่แล้วจะต้องต้องต้องรีบแล้ว
เออว่ะ
มันเลี้ยวไปแล้วมันเลี้ยว
เฮ้ยกูวิ่ง
เฮ้ย
หนีไปแล้วมันเลี้ยวไปแล้วมันเลี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย มองทำไม
เฮ้ยไปดีว่ะ
มองทำไมอย่ามองอย่ามองอย่ามองดีไม่ดีนะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะดำๆอ่ะตรงเสาไฟอ่ะ
แบล็ก หรือ
แบ็ค
หรือว่าพวกที่แม่งเดินมาก็คือโดนเสาไฟแดกแล้วเนี่ย
เหี้ย entity อ่ะ
ใช่แน่ๆ
กูอยู่ไหนกูต้องไปไหนกูต้องไปไหน
เหี้ยเดินทางนี้ดีกว่า กูไม่รู้ ไอ้เหี้ยเกมที่นี่ไม่มีรถเหรอวะ
มึง ไอ้เหี้ยเป็นชีวิตจริงนะกูจะมาเดินในหมู่บ้านอย่างนี้ทำเหี้ยอะไรกูนอนอยู่บ้านไม่ดีกว่า
เฮ้ย
บ้านพวกนี้
เออ
เหี้ยอะไร
มันไม่มีของเลย
เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
เออเหี้ยบอสมันไม่ดี
อะไรวะ
แม่งวิ่งมาแม่งเดินมาเว้ย
อ้าวมันคืออะไรอ่ะ
ยิ้มป่ะ
ผี เหี้ยตรงนี้ก็มีผีเหี้ยไม่อยากเหี้ย
ไหน
ว่ามันจะเดินมาหาเรา
ยังไม่เห็น เหี้ยเลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มึงลองเดินไปหามันดิ
ไอตัวเล็กเควียมเหรอ
เฮ้ย อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินตามมันเดินตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะกูกลัวกูกลัวกูกลัวอย่าเข้ามาหากูอย่ามายุ่งกับกู
ยันนี่ stamina หมด
อยู่ไหนอย่ามายุ่งกับกูบอกทำกูทำเหี้ยอะไร
เหี้ยเดินไปทางไหนวะเหี้ยทางแยก
เอา เอ้ยมันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้โดดไม่ได้โง่โง่โดดไม่ได้บอดโง่
กูเข้าไปดูในบ้านได้มีอะไร
มึงนอนเข้าไปแล้วแบบเข้าไปเลย
เข้าไปปุ๊บแม่งวาร์ปเลยไม่ได้
แต่มีของไงวะมันมีเป็นบ้านสองชั้นเนี่ย
อุ้ย
อย่า
ไอ้เหี้ยนี่มึงหาเรื่องตายอีกแล้ว
อุ้ยเราต้องสำรวจหน่อย
เราเราหิวเราหิวทุกคนหิวสัน โอเคไม่มีเฮียเลย ไปกับเฮียไม่มีเฮียเลย ว่าผีมันเข้าบ้านมาได้ปะ
จะเหลือไอ้เหี้ยเลยขนาดเดินมาหาเดินมาได้เลย
อุ้ยไปละ
ไอแอบบ้านไหมไอ้
ฮึบ
เฮียไม่ไม่รอกันเลยไอ้แต่ละคนไม่วิ่งกันหมดเลย
ตู
เฮ้ยขึ้นไม่ได้โง่
คือไม่ได้คือไม่ได้งงงงง
ไอ้เหี้ยทำไมข้างหน้ามัน
ทำไมมันมืดแต่ว่าข้างหน้ามันไม่มีทางแล้ว
เออ
ข้างหน้าไม่มีทางแล้วอ่ะ
แล้วมันจะไปไหนอ่ะถ้าเราขึ้นไปมันจะไปไหนวะ
ข้างหน้าไม่มีทางแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮเว่นเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร
อะไร
นี่ทุ่งหญ้าอะไรทุ่งลาเวนเดอร์
ต้องลาเวนเดอร์
เฮ้ยทำไมข้างหน้าเป็นทางดำๆอ่ะ
กลับไปด่านแปดเลย
ทางอะไรอ่ะ อุ้ยเหมือนมีอะไรกั้นด้วย
อย่าบอกนะว่าแมปมันสุด
ไม่ใช่แบบมันสุดเว้ย
เออแต่หน้าทะลุไม่ได้แล้วก็เห็นทุ่งหญ้าเบิ่มอ่ะโคตรเหี้ยเลย
เออ
ไปเรารีบไปดีกว่าแต่นิตี้ถ้าเราหมดแล้วก็เริ่มไกลแน่
เฮ้ยแต่มันหมดช้าอยู่อะเนี่ย
เออช้ากว่าไอ้ด่านเท่าอ่ะไอ้ด่านเท่ากับไอ้ด่านหกอ่ะ
ตัวเหี้ยเลยของหลังกู
ผีมันไง
วิญญาณมึงบอกเออวิญญาณมึงไง
ไม่ไอ้เหี้ยมึงอะแขนมึงอะไอ้บอม
เฮ้ยไม่มี
มึงกระโดดข้างหลังกู
วิญญาณมึงไงเหี้ย
วิญญาณร้ายของมึงไง
ไอ้มือเดินไปแปะมือมันดิ
เออ shake hand เพื่อจะผ่านด่าน
เออ <laughs> วิธีรับมือ
เฮ้ยมองกูไง
<laughs>
เออ
มันหิวใครว่าลองเดินมาดูดิ อ๋อมันหิวมึงอ่ะมันหิวมึงอ่ะ
มันหิวกูอ่ะ
เฮ
ไม่ไม่ไม่
้ ย
กูว่าแปดเดี๋ยว
เปลี่ยนมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้า
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
กู
หมายเปลี่ยนเป้าหมาย
มันเหลี่ยมมืออะ
กูว่าจะโดนแปดเดี๋ยวกูว่าตายแน่
ไอ้ไอ้ไอ้อะโหล อุ้ยอืมมาได้แดก
เหยียบหัวใช่ไหม กูจะเหยียบหัวมัน เหยียบหัวเหยียบหัว
ไม่มันก็ไม่เห็นทำอะไรเลยไอ้เตอร์ยืนอยู่ข้างหน้าไม่เห็นทำเหี้ยเลย
เออ
ไอ้ยมึงลองลงไปข้างล่างดูไอ้เหี้ยให้มันแบบจับหน้ามึง
กูอาจจะตายไปเลยนะ ไอ้กูจะลองดูนะกูจะลองดูนะ เหยียบหัวอ้าว
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
เหี้ย
เกิดไกลไอ้เหี้ย
กูกูเกิดไหนอ่ะ เอาแย่แล้ว ห้าวเหรอห้าวเหรอนี่ไง
เหี้ยดีห่าวไอ้สัส
เดี๋ยวกูวาร์ปไปหา
ไอ้นี่ไงกูเจอไอ้กูเจอสันละ
นี่ไง ไอ้ยกูเจอใครไม่รู้เหี้ยเกลีเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย
แล้วก็ Minecraft is Life
เฮ้ยพวกเอ้ยมึงมึงมึงวิ่งมึงเสีย stamina ปะ นี่ไงกู
เสียเสีย
วิ่งเร็วอีกแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยซันโปอีกแล้วเปิดโป
เชียซันโป
โปรแกรมแฮกออน
เฮ้ย ดีจัง แต่สมมติเจอผีกูก็เดินปกติชิวๆ
เฮียเจอ
แต่แต่กูห้ามกดวิ่งนะถ้ากูกดวิ่งเมื่อไหร่อ่ะกูจะหลุดพ้นอะ
หมดหมดเลยอ่ะ หมดไปเลยอ่ะ
โปรหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงกูเจอมึงแล้วเนี่ยข้างหน้า
เอา เฮ้ย
ไอ้เนี่ยข้างหลังพวกมึงอ่ะ ต้องวิ่งไป
เดินช้าจังเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่ไงไอ้บอลก็เป็นเหมือนกูวิ่งปกติเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวก มึงอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ย เหี้ยพวกมึงแม่งมีอัตลักษณ์ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมันมีอัตลักษณ์เอ้ยไอ้พวกมันเด็กขน อ๋อไม่
เออ ไม่ได้เก่งเลย
เออไม่จะเก่งเลยอะ ไอ้พวกคนธรรมดาเหี้ย
ไม่เก่งเลยไม่ได้เก่งเลย
สแต็กยิ้มสแต็กยิ้มสแต็กยิ้มเนี่ย
สแต็กทีม เฮ้ยใช่ป่าวะ
ไหนมึงอยู่ไหนกันนะ
ฟ้าฟ้า
เออไอซันกลับมาที่เดิมได้ป่ะตรงต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทางออกไอ้เหี้ยข้างหน้า
เฮ้ยไอ้มึงอย่าเพิ่งรีบวิ่งไปดิรอไอซันก่อนไปนี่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 กูกระโดดอยู่กูกระโดดอยู่เห็นกูวะ
ต้นไม้ไหนวะ เห็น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 
เออ
นี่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 เชี่ยซันไหม อยู่ทางนี้เพื่อน
โอ้ อาวูอาวู อาอูกา
ไอ้เหี้ยช่างหัวฮอป
กากา
ช่างหัวฮอปเปอร์แม่ง
เฮ้ย
นี่ไงกูว่าแล้วแม่งต้องเป็นทางนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัว อูกาอูกา
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ต้องรีบเข้าไปก่อนที่ sanity จะหมด
ไอ้ถ้าเราเข้าไปปุ๊บมันไปเจอแล้วฮอปเปอร์ไมค์ครับเว้ย
เอ้ยโอ้ทุ่งข้าวสาลี
อือ
โอ้ฟิลออฟวีด
โอฟิลออฟวีด วีด
วีดฟาร์มเหี้ย
วีด เฮ้ย ตกมาจากที่สูง เฮ้ยโอ้กูพักกูพักวิ่งไวโอ้กูได้แล้ว
อุ้ยเหี้ย อะไรวะ
กูก็ได้ว่าบับวิ่งไป
กูพัก เออกูได้ไหม
เฮ้ยลองกดชิปดูดิกูได้หมดอะ
เฮ้ยเออ
เฮ้ยตรงนี้แม่งมีฟาร์มอ่ะเยี่ยมเป็นบ้าน
ฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์เดินเข้าไปไม่เจออะไรไอ้เหี้ยนี่มัน แท่ง
ไม่พูด <laughs> ไม่พูดดีกว่า
โคตรเร็ว
ไม่เอา
ที่ท้องฟ้าแม่งเหี้ยมากอะ สว่างแต่มืด <laughs> อะไรกันนี่
ไอ้เหี้ยสเตน sanity แม่งไม่ลดเลยอะ
นั่นดิ
เออ
ไอ้นั่นนี่เหี้ยอะไรอะ ทำไมมันโนนเงี้ยวะ
ไม่รู้ เออทำไม
มันนูนสองอันแล้วก็มีแท่งตรงกลาง
เออ เออทำไมมันพูดมา
ทำไมมันปูดขึ้นมา
เหี้ยโคตรขี้โกงอะ
โอ้
บอกแล้ว
โอ้
มึงเพิ่งได้อัตลักษณ์ไงมึงเห็นพวกกูจะดีช้าแล้วก็มีอัตลักษณ์ขึ้นมา
เออ
เกิดอะไรเนี่ยเลย
<laughs>
มันโค้งวะ
เลิกโค้งทำไม
ปึ๊
ไอ้
อ่ะ
บดิบ
ดี
เราตรงไปเลยดีกว่า
ดิบดิบดิบไม่เห็นดิบ
อืมไอ้กูเร็วกว่า
รอรอรอแตงแตง
ไม่
ใช่งั้นไหม
โค้งกลับไปเหมือนโค้งกลับไปที่เดิม
อืม
งั้นทำไมมันไม่สุดจักสักทีวะ หรือที่จริง
ไอ้ทำไมตรงเรื่อง
มันให้เราวิ่งเร็วเพราะว่าแบบว่าแบบมันจะ
ทำไมมันปูดขึ้นเรื่อยๆไอ้เหี้ยทำไมทางไม่มีแล้ววะ
ทำไมทางไม่มีแล้วไอ้ตรงต่อไปไป เอ๊ะ อันนี้คือมาไปไหนฮะ ให้เราตรงไปต่อไหมตรงไปต่อไหม อันนั้นเต็นท์ป่ะใช่ไหม
ไหนวะ
เอ๊ะ
ใช่ป่ะหน้าเราอะเต็นท์ป่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมเออมันเหมือนเต็นท์ป่ะ
อ่ะเป็นนี่หว่า
หรือเปล่า
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่เต็นท์มันคืออะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะทางลงไปเวลหนึ่ง
บอกนะว่า
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเข้าไปดีไหม
เอ้ยเขียนเป็นเลขสามมันเขียนเป็นเลขสามอะ
ไปดีกว่า
กูกูรู้สึกว่ามันไม่น่าเข้ายังไงไม่รู้อะ มันมันเขียนเลขสามไว้กูกูไม่อยากเข้าเลยกูไม่อยากเริ่มไกลอะ
เหี้ย
นี่เจอตึกอะไรอะ
เออ
ดาวทาว
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยดิกเหรอ เฮ้ยมันคืออะไร
มาดูอันตรายไม่น่าเข้าเลย
เหี้ยประตูมันน่าอันตรายมากแต่เข้าไม่ได้
เฮ้ยเอา
อ้าว
โอเคอยากเข้ามา
ไปละ เห็นไหมกูบอกแล้ว
เออ นี่เงียโซนเข้าไปแล้วก็มาเวลแปดเลย เอาละฉันเอาละบอมมา อันนี้เราก็ <laughs> เราก็ไม่น่าซนเลยนะ
สนมาก
<laughs> เราก็ไม่น่าซนเข้าประตูมาเลยนะ
สนมากก็นี่ไงเป็นไง
ก็ใครนะครับที่สนใจเอ่อเล่นแมปนี้นะครับเดี๋ยวผมไปให้ใต้ description ก็ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากก็ทำคลิปก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีจ้า
ดาบ